ตื่นมาเช้านี้ยิ้มแย้มแจ่มใสทุกโศกโรคภัยมลายไปสิ้น อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับ เช้านี้ผมมหาอ้าย ขออนุญาตมาแบ่งปันหรือเล่าสู่กันฟัง สำหรับท่านที่มีความเชื่อเกี่ยวกับอิทธิพลของตัวเลข การที่เราตื่นมาในยามเช้า พร้อมทั้งลมหายใจ ก็แสดงว่าวันนี้ดวงเราโชคของเราหรือวาสนาของเรานั้นดีแล้ว แต่การที่จะทำยังไงให้วันนี้เป็นวันที่ดีทั้งวัน และดีต่อๆไป สิ่งหนึ่งที่เราควรดูแลรักษาก็คือลมหายใจ และใจของเรา เพราะใจของเรานั้น เมื่อจิตใจของเราไม่เศร้าหมองใจของเราดีแล้ว เทพเทวาท่านก็จะอำนวยอวยพรให้เราประสบในสิ่งที่เราปรารถนา คำสอนในพระพุทธศาสนานั้นมีมากมายก่ายกองจนเราสับสนว่า ควรจะรักษาและดูแลยังไง พระพุทธเจ้าท่านตรัสบอกว่า ให้เรารักษาเพียงใจของเราอย่างเดียวก็พอ คือเมื่อจะพูดถึง หัวใจของพระพุทธศาสนาจริงๆแล้วก็มีเพียง3ประการ คือ1ละชั่ว2ทำดี3ทำใจให้บริสุทธิ์ เอตังพุทธานัสสาสนังนั่นคือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า และเมื่อจิตใจเราดีใจเราเศร้าหมอง แล้วคนรอบข้างของเราก็พลอยมีความสุขไปด้วย ผมมีความเชื่อว่าแต่ละคนแต่ละท่านนั้นจะมีเทพเทวาประจำตัวปกปักรักษาและคอยเอื้ออำนวยอวยพรให้เรา ประสบความสำเร็จ ดังบทสวดที่ว่าสัพพพุทธานุภาเวนะนักขัตยานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพของพระพุทธด้วยอานุภาพของเทวดาเหล่านักษัตริย์เทวดาเหล่านักษัตริย์ก็คือเทวดาประจำตัวเรานั่นเองดังนั้นเราต้องรักษาใจของเราให้ดี วันนี้ผมจะมาพูดต่อเกี่ยวกับอิทธิพลของเลขศูนย์ เลขศูนย์นั้นเป็นดาวมฤตยู และเป็นธาตุลม ในรอบ100 ปีนั้นก็จะโคจรมาบรรจบทับดวงโลกหรือดวงเมืองอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งตอนนี้ ในรอบปัจจุบันนี้คือช่วงตั้งแต่วันที่ 6 มีนา 2559 จนถึง 7 กรกฎาคม 2565 ผู้คนทั่วโลกล้มตายหลายล้านคนเพราะโควิด -19 ดาวมฤตยูเป็นดาวที่ลึกลับสลับซับซ้อนมาก เป็นดาวความตายเป็นเทพเจ้าแห่งความตาย